ลมพัดลมเพใจเธอจะเซไปหาใคร ลมพัดลมเพใจเธอจะเซไปหาใคร หัวใจมันอยากเจอโอ้ยนานแล้วไม่ได้เจอ เซมาหาเธอทั้งตัวทั้งใจ
นี่เขาถึงจะเรียกว่ารักก๊อตจริงรัก ISUZU จริงฮ่าฮ่า ขอบคุณที่วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งนะครับก็วันนี้เหมือนเดิมคงจะมามอบความสุขให้กับชาวชลบุรี ได้ชมได้ฟังเพลงกัน
ที่รู้ใจ
วันใดที่ใจสุดเหงา ฝากดาวมองกล้องลูกคิดถึง ขอบคุณครับ กังวลในเรื่องงานหรือทางบ้านเธอวุ่นเหมือนกับพี่ครับ อะไรคือเหตุผล ทำให้คนลืมยิ้มได้ คุณโอเคไหม เป็นอะไรหรือเปล่า เห็นซึมแต่ตอนเช้าแอบเหงาในเรื่องงาน มาใครนะ มากับยุ้ย ยุ้ยเยียวยังเหรอ คุณเฟซบุ๊กเขาจะมีฉายา นะ ยัง ฮะ ข้าไก่ พูดไปได้จริงครับ ขอบคุณครับข้าวไก่ อยากกินคอหมูย่างกันมาทันที เย้ สาวๆออกมาแล้วช่วยเต้นวอร์มร่างกายหน่อยบิวอารมณ์คนดูหน่อย ไฟพะวงลงเฝ้าสาวเจ้าบางปะกงพางไว้งงหลงเธอเธอหาโอ้เวรกรรมจำพรากจากไปไกลตาในอุราระทมตรงไม่ บางปะกง ใจ ต้องช้ำแน่นอนต้องจอดเรือขอลาแม่การดางามงอนวอนหลวงพ่อโสธรจงดลใจยอดชู เจ้าอยู่แห่งไหนอยู่ใกล้หรือไกลสุดกูได้ยินเพลงร้องน้องจงคืนสู่พี่ยังคอยพระทูอยู่ที่ชลบุรีช่วยกันร้องเลยเอ้า พี่คืนพายจันคงต้องช้ำแน่นอนต้องจอดเรือขอลาแม่การดางามงอนวอนหลวงพ่อโสธรจงดลใจยอ ชู เจ้าอยู่แห่งไหนอยู่ใกล้หรือไกลสุดกูร้องพร้อมกันนะ ร้องชลบุรีจนคืนสู่พี่ยังคอยพระเธออยู่ที่ชล บุรี ช่วยกันร้องนะครับถ้าร้องได้ เห็นดาวเพียงเดือน เหมือนเตือนความจำโอ้ใจพี่ช้ำน้ำตามันตกในเพราะนางลืมคำไม่จำใส่ใจ แม่นางฝันใฝ่ เป็นดาราทิ้งรวงทองน้องลืมนาลืมคำที่สาบาน เข้าเกียร์เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ช่วยผู้ใหญ่เข้าเกียร์เลยนะ
ขอโทษค่ะ
เสียงออกมาจากโหนกสองโหนกเลย รู้เลยว่าเรามาจากคนบ้านเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ซื่อน้องแหม่มนะคะสัพพโค เสนียจันไล วิวันใจ สัพพะละพังสัพพะละพังภวันตุเต ระคันตุสุระคันตุ
สาธุ
ด้านซ้ายสวัสดีค่ะ
ครับ
ด้านขวาสวัสดีค่ะด้านหลังสวัสดี
สวัสดีครับ โอ้ จัดกระโปรงให้มันดีๆหนูเอ้ย
มันกระเดิดใช่ไหมคะ
มันกระเดิดนะ ภาษาบ้านไหนว่ากระเดิดนี่ หนึ่ง เดี๋ยวขอดูแบงค์พันก่อน ยื่นแบงค์พันมาเห็นก่อน นี่เธอจะให้ถอดทำไมในกระเป๋ามีตั้งเยอะฉันให้เธอก็ได้เนี่ยพันหนึ่งไง ถอดไม่ถอด ชลบุรีถอดไม่ถอด ป้าก็อยากดูหลานกันเนาะ หนึ่ง ถอดไปเถอะลูกอย่าไปอายเราผู้ชายหนึ่งสองสามปั๊บ ขมิบเอ้ยขมิบไม่ใช่ขมิบเก่งกำท้องไว้ มันเริ่มจับชายเสื้อแล้วนะ มันอยากได้ตังค์มากเลยนะ เร็ว ยืดตัวไว้ หนึ่งสองสามเราเป็นผู้ชายเราไม่ต้องกลัวไป ให้ชี้เพื่อนชายเธอเจอเธอที่ไหนเสียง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 เสื้อลอยไป เอาเปล่า นะครับก็อยากจะฝากนะครับชาวชลบุรีนะครับ รับไว้เราพูดภาษาลูกทุ่งในอ้อมใจนะครับเพราะว่าอยากให้น้องเปาอยู่ในวงการเพลงลูกทุ่งต่อไปนะครับแล้วก็เป็นเด็กที่มีพรสวรรค์หลายด้านทั้งการแสดงและการร้องเพลงนะครับ
เมื่อสุริยนต์ ยาม สนธยา หมู่นกกาก็บินมาสู่รัง
รีวิว
ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจัง ป่านชะนีคงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา ลมพัดลมเพใจเธอจะเซไปหาใคร ลมพัดลมเพใจเธอจะเซไปหาใคร
หัวใจมันอยากเจอโอ้ยนานแล้วไม่ได้เจอเซมาหาเธอทั้งตัวทั้งใจ ที่อยู่ลำพังมันก็วังเวงจำต้องช่วยตัวเอง ทุกเรื่องไปถ้ามีคนสวยมาคอยช่วยอยู่ทำอะไรเป็นคู่ ก็สบาย
ไม่กล้าบอกผมนะ
ยัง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  ยังไม่หมดนะครับ อย่าเพิ่งนับว่าทั้งหมดเท่าไร รักที่ผมให้คุณ จะทวีคูณขึ้นอีกมากมายมหาศาลกว่าอะไรทั้งหมดมโหฬารไม่มีวันหายหด ขอจงโปรด ติดตามตอนต่อไป
เขาอยากได้
อยากได้อะไร
เขาไม่รู้
อ้าว แล้วเราอยากได้อะไร ออกมาเป็นสีเหรอ หยุด จะเถียงกันทำไมเนี่ย บอกไปช้าๆชัดๆค่อยๆพูด
เขาอยากได้
โอเคเดี๋ยวจัดให้ ยัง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  ขอบคุณมากครับชลบุรีขอให้มีความสุขท่านโอกาสหน้าเจอกันใหม่ฝากคอนเสิร์ตนะครับก็โชว์เพชรตัดเพชร 10 11 มีนาคมนี้นะครับที่เมืองทองห้องธันเดอร์โดมนะครับ ไปให้กำลังใจกันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ลมพัดลมเพใจเธอจะเซไปหาใคร ลมพัดลมเพใจเธอจะเซไปหาใครหัวใจมันอยากเจอโอ้ยนานแล้วไม่
ลมพัดลมเพใจเธอจะเซไปหาใครหัวใจมันอยากเจอโอ้ยนานแล้วไม่ได้เจอเซมาหาเธอทั้งตัวทั้งใจ